บ้านดนตรีไทยเนี่ยมีความเป็นมาอย่างไรคะ
ผมได้สืบสานดนตรีไทยมาจากคุณตา ผมก็เลยมีแนวคิดว่าอยากจะทำที่บ้านของตัวเองเนี่ยให้เป็นที่เรียนรู้ให้กับเยาวชนในท้องที่เยาวชนที่สนใจดนตรีไทยแล้วก็เก่งดนตรีไทยเนี่ยมีมากมาย ซึ่งที่บ้านดนตรีไทยเนี่ยก็ก็มีอยู่หลายคนออกไปแสดงโชว์ตามโรงเรียน พอโรงเรียนก็ส่งเสริมไปแข่งขัน พอไปแข่งขันปุ๊บมีชื่อเสียงปุ๊บก็ส่งไปรายการอะไรก็ก็มีอยู่สองสามคน
เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มั่นคงจริงใจ หากใครหักจริง สาวเอ่ยสาวเวียงพิง สาวเพียฟ้าเคยสมสาร อีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ในความคิดของครูเอียดเองเนี่ยการที่เรามีความรู้ด้านดนตรีไทยอยากจะทำอาชีพด้านดนตรีไทยเนี่ยนะคะวิชาชีพดนตรีไทยทำอย่างไรถึงจะประสบผลสำเร็จ
เอ่อโดยส่วนตัวนะครับผมเนี่ยถือว่าโชคดีหนึ่งที่บ้านทำอาชีพดนตรีอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอ่อที่โชคดีคือหนึ่งผมได้มาเป็นครูได้ไปเป็นข้าราชการครูที่สอนดนตรีไทย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ได้เปรียบตรงว่าเรามีอาชีพดนตรีแล้วก็มีอาชีพหลักที่เป็นข้าราชการเนี่ยได้สอนกับเด็กๆได้สอนกับเยาวชนที่อยู่ในโรงเรียนและโรงเรียนต่างๆครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อถ้าจะให้มองสองมุมก็คือหนึ่งเด็กสามารถนำไปประกอบอาชีพได้
อืม
และอีกส่วนหนึ่งถ้าเขามีความตั้งใจมากที่จะเป็นไปเป็นครูก็ไปเรียนสายครูดนตรีไทย
ค่ะ ถ้าคนอยากจะมาเรียนดนตรีไทยให้ประสบผลสำเร็จไม่ว่าจะเด็กหรือผู้สูงวัยเนี่ยนะคะควรจะมีลักษณะยังไงคุณสมบัติอย่างไรคะ
เอ่อเท่าที่ดูมาเนี่ยคนเก่งเนี่ยโอเคก็เขามีความสำเร็จง่ายแต่เท่าที่ผมสัมผัสได้คือคนที่มีความขยันและมุ่งมั่น
ค่ะ อา
จะสำเร็จได้มากกว่าอันนี้คือสิ่งแรกที่ต้องทำคือต้องมีความขยันก็คือมีความรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นๆนะครับเพราะหนึ่งถ้าในเวลาเรียนเขาเรียนตามปกติถ้านอกเวลาก็คือต้องมาซ้อมดนตรีให้มากกว่าคนอื่นๆครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
อันนี้คือถึงจะประสบผลสำเร็จครับ
แต่ผู้สูงวัยอ่ะ
ครับ
สามารถที่จะมาเล่น เพื่อที่จะฝึกสมาธิฝึกสมองมันจะได้ไหม
อันนั้นผมถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเลยเพราะหนึ่ง โน้ตเพลงเพลงหนึ่งโน้ตต้องเป็นพันๆตัว
อื
ค่ะ
มันจะทำให้เขาได้รื้อฟื้นความจำมันจะต้องจำยังไงให้จบเพลงจบเพลง
ม
อืม
ไหนที่จะต้องสร้างสมาธิในการหลักการตีตีระนาด
อืม
ตีขิมตีฆ้องตีทุ้มอะไรเงี้ยมันหนึ่งได้สร้างสมาธิสองได้กระตุ้นความจำครับเขา
อืม
อ่า
บอกว่ามีผลวิจัยมาว่าคนที่มาเรียนดนตรีไทยไม่ว่าจะเป็นดนตรีไทยหรือว่าดนตรีสากลเนี่ยจะช่วยกระตุ้นความจำได้ถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อื
ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีนะ
ม
อืม
สองผมเห็นว่า เอ่อผู้สูงอายุเนี่ยก็จะเห็นคุณค่า
ค่ะ
เห็นคุณค่าของตัวเองเฮ้ยเราก็สามารถทำได้ในหลายๆที่ที่ผมเห็นว่าเอ่อผู้สูงอายุไปนั่งเล่นดนตรีบรรเลงตามงานต่างๆเนี่ยผมมองภาพว่าเนี่ยเขามีคุณค่า
จากประสบการณ์ของครูเนี่ย เด็กที่สุดอายุเท่าไรคะที่สอนอยู่ แล้วก็สูงวัยที่สุดเนี่ยค่ะ
เอ่อ
เท่าที่ได้สอนมา
เด็กที่สุดก็คือสี่ขวบครับสูงกว่าที่สุดประมาณเจ็ดสิบสองปีครับ
อืม
โอ
เจ็ดสิบสอง
อ๋อเจ็ดสิบ
้
ที่เคยมาเรียนคือ
สอง
พาหลานเรียนเรียนพร้อมหลานแล้วก็หลานพาเรียน
อา อ
อ่าประมาณนั้น
อืม
า
ครับก็คืออยากจะเรียนพอมาครับสนุกก็เขาก็ขำไปเฮ้ยทำไมมันช้าฝ่าเธอวะทำไมมันช้าฝ่าหนูวะแต่ว่าก็คือจบพร้อมกันอะพอไปตีร่วมก็คือตีร่วมกันได้ไ
อา ค่ะ
อ
ม่มีคำว่า
ค่ะ
ืม
ช้าเพราะว่าโดยจังหวะแล้วมันจะกระตุ้นตัวเขาเอง
ค่ะ อืม
ครับผม
อืม ทราบว่า ส อ่า สอนดนตรีเฉพาะวันเสาร์
ครับ
อยากจะให้เล่าบรรยากาศของวันเสาร์อะ มันบรรยากาศเป็นยังไงแบบไหนบ้าง?
ครับคือที่สอนทุกวันเสาร์เนี้ยหนึ่งเป็นวันหยุดช่วงวันหยุดผมอยากจะให้มีสักที่หรือว่าสักจุดหนึ่งได้มีอ่าจุดรวมตัวนะครับเอ่อพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าปู่ย่าตายายเนี่ยก็พาเด็กๆมาเรียนนะครับเริ่มต้นจากประมาณแค่สี่ห้าคนพอมันปากต่อปากแล้วหลายๆคนได้เห็นความสามารถของเด็กๆที่เรียนไปจากบ้านดนตรีไทยแล้วมีความสามารถพอพอพูดต่อๆกันไปปุ๊บก็มีเพิ่มเริ่มมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับจากเด็กห้าคนเจ็ดคนนะตอนนี้ประมาณห้าสิบหก
อืม อืม
โอ
คนเกือบหกสิบคนนะครับผมก็เลยมีแนวคิดว่าอ้าวไหนๆก็มารวมในจุดเดียวกันก็เลยหาอยากจะหากิจกรรมให้เราได้ทำในวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์เราได้มีการเรียนการสอนอยู่แล้วผู้ปกครองก็จะมานั่งดูนั่งดูไปบางทีก็มาเรียนรู้ด้วย
้
อืม
นะแต่ว่าทุกเสาร์ที่หนึ่งของเดือนก็คือเสาร์แรกของเดือนเนี้ยจะมีตลาดนัดชุมชนเพื่อให้
อืม
อ๋อ
เพื่อให้ดึงคนจากข้างนอกที่ไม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 ่ได้อยู่อ่าไม่ได้มาเรียนหรือว่าอยากจะมาเรียนได้ได้มาทดลองก่อนเอ่อพอมาแล้วปุ๊บก็ได้สร้างโอกาสสร้างรายได้ให้กับแม่ค้าในชุมชนซึ่งก็ส่วนหนึ่งก็เป็นผู้ปกครองของเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ได้มีรายได้เพิ่มเติมแล้วก็มีกิจกรรมทำ
ค่ะ
แล้วก็เป็นการสร้างคุณค่าให้กับตัวเองว่าเอ่อเล่นดนตรีก็เป็นมาขายของก็ได้เงินนะครับและส่วนเด็กๆที่มีความสามารถเราก็จะมีเวทีนั้นให้เล่นแสดงความ
ค่ะ ค่ะ
อืม
สามารถซึ่งเวทีนั้นก็เราก็จะเปิด tip box ให้กับเด็กๆก็รายได้ได้เท่าไหร่ก็ก็เด็กๆก็จะไปหากันเอง
อยากจะให้ครูเอียดเนี่ยฝากผู้ชมทางบ้านสักนิดหนึ่งว่าเราจะช่วยกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาหรือสานต่อภูมิปัญญานี้ได้อย่างไรบ้างคะ
ครับ วัฒนธรรมของไทยเนี่ยถือว่าเป็นรากเหง้าของ
ค่ะ
วัฒนธรรมโดยเฉพาะดนตรีไทยนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี้ยดนตรีไทยเนี่ยอยู่ในรั้วในวังนะครับแล้วเราก็มาสืบสานกันจนเป็นอาชีพให้แก่ ประชาชนทั่วไปให้แก่ภูมิปัญญาทุกๆคนที่ได้เรียนรู้นะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่า ดนตรีไทยจะไม่สาบสูญถ้ามีผู้สืบสานนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนประชาชนหรือว่าท่านผู้สูงอายุนะครับ ประชาชนถึงแม้ไม่ได้เล่น ได้มาสนับสนุนโดยการมาให้กำลังใจ มาให้กำลังใจก็ถือว่าเป็นการช่วยกันสืบสาน
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ครับก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ในฐานะผมเองผมเป็นครูดนตรีไทยนะครับ ผมเองผมก็ตั้งปณิธานมาตั้งแต่เริ่มอยู่แล้วว่า ผมอยากจะให้มันคงอยู่
ค่ะ
ยั่งยืนยง เพราะว่าหนึ่งมันมีคุณค่าและทรงคุณค่ากับประเทศของเรามาก
ค่ะ
มันคืออัตลักษณ์มันคือวัฒนธรรม และมันคือรากเหง้าของคนไทย
ค่ะ ค่ะ นับว่าเป็นภูมิปัญญาไทยอีกภูมิปัญญาหนึ่งที่เรียกว่าเราจะต้องดำรงรักษาไว้ไม่ว่าจะเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้สูงวัยแม้กระทั่งผู้คนทั่วไปท่านผู้ชมก็สามารถส่งกำลังใจในการสืบสานนะคะ ถ้าเรามีการสืบสานกันไม่ว่าจะรูปแบบใดมันก็จะไม่สาบสูญไปจากประเทศของเราค่ะต้องขอปรบมือให้เลยนะคะกับภูมิปัญญาไทยครูเอียดตรงนี้นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
ต้องขอบคุณมากค่ะ
ต้องขอบคุณด้วยค่ะ
ครับ
สุดยอดไปเลยนะครับคุณผู้ชมสำหรับบ้านดนตรีไทย by ครูเอียด กับความคิดที่ว่าดนตรีไทยจะไม่สูญหายถ้ามีผู้สืบสานเพราะครูเอียดอยากเห็นดนตรีไทยยกระดับเป็นอัตลักษณ์ทางดนตรีของจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเอง ในตอนหน้าสองยายจะทดลองตีระนาดด้วยตัวเองนะครับ แต่จะไพเราะแค่ไหนตอนหน้าห้ามพลาดนะครับ